เนี่ยเราจะไม่ใช่คนที่แชร์เรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราแบบภูมิใจ ในการที่จะแบบบอกต่อ
เป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆนะคะ เมื่อนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์สาวเบเบ้ธันย์ชนกค่ะ ถูกสื่อนะคะถามเรื่องส่วนตัวจากกระแสข่าวรัก เจ็ด ปีไปไม่รอดที่เป็นข่าวไปเมื่อ สาม เดือนก่อนค่ะ และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เธอออกอีเวนต์นะคะตั้งแต่ตกเป็นข่าวสำหรับเบเบ้มองว่านี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจนักที่จะต้องนำมาเล่าต่อ เลยไม่อยากจะเปิดใจเท่าไหร่ค่ะ ก็บอกว่าเลิกกันจริงนะคะ แต่สุดท้ายพอได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ก็ทำให้รู้จักตัวเองมากกว่าเดิม โดยเฉพาะเรื่องโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะว่าเบเบ้ถือว่าแจ้งเกิดเป็นเน็ตไอดอลรุ่นแรกๆของไทย การจดจ่ออยู่กับการทำคอนเทนต์นะคะทำแบบนี้มาเป็น สิบ ปี แต่พอมาถึงวันที่เจอมรสุมชีวิตหนักๆ สาวเบเบ้ก็เผยว่าการได้โฟกัสกับตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมค่ะ
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าการไปเที่ยวแบบไม่ถ่ายรูปอะมีความสุขมาก
มันได้ enjoy moment เนาะ
มันได้แบบเห็น ในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแบบไม่ได้ผ่านจอไม่ต้องมีการแบบรีบตื่นขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปก่อนกินข้าวเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวซิกแพคมันจะไม่ชัดอะไรเงี้ย ก็จะแบบไม่ค่อยมี moment นั้นก็คือใช้ชีวิตจริงๆ enjoy กิจกรรมต่างๆจริงๆถ้าเกิดอาจได้มีเวลาถ่ายรูปก็ค่อยถ่ายแต่จะไม่แบบว่าทริปนี้ฉันจะต้อง มีแบบ shooting หนึ่งสองสามสี่วันที่หนึ่งชุดนี้วันที่สองชุดนี้ไม่มีแล้วได้แบบใช้ชีวิตจริงๆแล้วมีความสุขมากๆก็เลยอาจจะแบบเห็นรูปน้อยหน่อยแต่ว่าพอการใช้ชีวิตมันก็ต้องใช้ตังค์อะเนาะก็ต้องกลับมาอัปเดตหน่อยคอนเทนต์
การจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต้องใช้ตังค์นะคะทำให้เราได้เจอตัวสาวเบเบ้ในอีเวนต์ครั้งนี้ เธอก็พูดแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมเลยล่ะค่ะ ว่าพักเรื่องงานเรื่องใจมานานพอแล้ว หลังจากนี้จะกลับมารับงานหาเงินมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะใน YouTube ค่ะที่ก่อนหน้านี้ทิ้งช่วงไปนานเกือบ สอง เดือนเลยทีเดียวก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ กับการทำคลิปคอนเทนต์ล่าสุด เจ็ด นาทีปั้นร่อง สิบเอ็ด หน้าท้องลีนค่ะ ซึ่งแฟนๆสาวสาย healthy เขาบอกว่าใจชื้นกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะในที่สุดไอดอลสาวก็กลับมามีแรงทำคลิปให้แฟนๆได้ฟิตตามแล้วล่ะค่ะ
ชาร์จเติมความสดชื่นทุกนะคะหาซื้อได้แล้ว